ครับผมนี่คือ Legend 150 นะครับ เป็นลายใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ สีเขียวนะครับผม คันนี้ปี 20 นะครับ วิ่งมา 9,000 โลครับผม ก็เนี่ยฮะ ดอกยางครับผม นะครับ ใหม่ครับปี 20 ครับผม คันนี้นะครับ ดูสภาพได้เลยนะครับผม นี่ฮะผมจะไล่จากถังให้เลยแล้วกันนะครับ ไล่มาครับเรื่อยๆครับผม ไล่มาครับ เนี่ยไล่มาเรื่อยๆครับเนี่ยฮะสวยครับ สวยเลยนะครับนี่ฮะไล่ถังไปนะครับเนี่ยครับเครื่องข้างนี้นะครับล้อหน้าครับ ใหม่ครับผม ค่อนข้างสดครับ เพราะว่าเป็นปี 20 นะ เนี่ยนะครับผม โอเคครับ คันนี้อุปกรณ์ครบนะครับผมกระจกมีหมดนะครับกันตกนะครับเนี่ยกันตกแล้วก็ข้างหลังมีปกติหมดนะครับอันนี้ทะเบียนกรุงเทพนะครับ โอนก็ใครอยู่กรุงเทพก็โอนง่ายเลยครับ โอเคครับผม ไปดูหน้าไมค์กันนะครับ ในมือถือดูไม่ค่อยชัดนะ โอเค นี่ชัดแล้วนะครับ 9,000 โลนะครับผมจะสตาร์ทให้ฟังครับนี่ครับ เดิมนะครับเสียงเดิมของ Legend จะเป็นเสียงนี้อยู่แล้วนะครับ เดินเบานิ่มเลยครับ นุ่ม นิ่มครับผมเดี๋ยวดูหน้าไมล์ครับเนี่ยเร่งปุ๊บโอเคครับผม สวยครับวันนี้ สวยเลยครับ ลายใหม่ล่าสุดนะครับของ Legend นะครับเนี่ยสูงต่ำติดหมดนะครับไฟท้ายครับปึ๊บนี่ครับผม ครบหมดนะครับ สวยครับวันนี้ สวยเลยสมบูรณ์ครับผม โอเคครับสำหรับคนหา Legend 150 อยู่นะครับ ก็ทักมาได้เลยครับผม คันนี้ปี 20 ครับลายใหม่ด้วยนะครับลายใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ โอเคเนี่ยสวิตช์แทนข้างขวาก็จะมีไฟพามานะครับ ไฟฉุกเฉินเองนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ Legend 150 นะครับ